สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Niddeiyw Ford กันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะนิดก็มีรถให้คุณลูกค้าได้รับชมถึง 2 รุ่นนะคะนี้จะมารีวิวตัวท็อปของ Wildtrak แล้วก็ตัวของ Next-GenRanger XLS นะคะ ซึ่งราคาแล้วก็ออปชันก็จะต่างกัน แต่วันนี้นะคะนิดจะพาทุกคนมารับชมแนวทางการแต่งรถทั้ง 2 คันนะคะ ว่าแต่ละคันมีความดุดันหล่อเท่แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวของรุ่น XLS นะคะ ซึ่งอยู่ขวามือของนิดนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Next-GenRanger XLS 4 ประตูราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้ทำการตกแต่งเป็นหน้า Raptor แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ ก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟหน้านี้ใส่ชุดครอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะติดมาตั้งแต่ตัวโรงงานเลยนะคะ ก็จะมีครอบตรงนี้เป็นโครเมียมให้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 อันนี้ไม่ได้ทำการยกนะคะ แล้วก็คือเราใส่แล้วอ่ะรถล้อจะไม่ล้นออกมานะคะ แม็กสามารถเลือกลายได้นะคะ นี่ก็จะส่งลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือก กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันสาดนี้ใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าจัดแถมไปให้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มเลือกได้อยากจะใส่ขนาดไหน 40 60 80 นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยว ก็ยังเป็นเดิมๆของตัวรถอยู่นะคะ นี่ก็ใส่เพิ่มเติมให้ในส่วนของครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้านะคะ รุ่น XLS จะมีกล้องมองหลังให้นะคะ เมื่อเราใช้งานจะไปแสดงผลอยู่ที่ข้างหน้ารถเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตัวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัว Next-GenRanger Wildtrak ขับ 4 กันต่อค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ Next-GenRanger Wildtrak ขับ 4 ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่มมา 10,000 บาท ได้แก่สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีขาวมุกนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ 2.0 นะคะ ให้แรงม้า 210 แรงม้า ให้แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ได้ทำการ แปลงหน้าใหม่นะคะ เป็นหน้า Raptor หล่อๆ แบบนี้มาพร้อมกับไฟ LED สีขาว 3 จุดนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้อย่างที่นิดเคยแจ้งนะคะ ว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือสีส้มนะคะ กล้องหน้าของตัว Wildtrak นะคะ ก็ยังใช้งานได้ตามเดิมนะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ เพื่อระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จุดเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ซึ่ง ด้านหน้านะคะเป็นชุดครอบของ Raptor เข้ามาเลยนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดแต่เป็นชุดครอบให้ แล้วความพิเศษสุดนะคะของตัว Wildtrak ขับ 4 จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ แล้วก็นี่ใส่ชุดครอบให้นะคะ เป็นไฟเปิดปิดอัจฉริยะนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะคะ ซุ้มล้อจะมาพร้อมกับชุด Raptor อยู่แล้วมาดูไฮไลท์ของเรานะคะ ก็เป็นยางนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้อยากได้เป็นยางตัวโยทรายนะคะ ซึ่ง หล่อมากๆ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 305 55 R 20 ค่ะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของปีกนกแล้วก็โช้คอัพนะคะนี้ปีกนกจะเป็นของค่ายโยงนะคะ โช้คอัพจะเป็นของ Profender สามารถปรับ ได้ถึง 8 ระดับนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ อยากจะตกแต่งแบบนี้ก็โทรมาปรึกษาขอคำแนะนำจากนิดได้นะคะ แล้วก็ไฟ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน 360 องศาไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้นะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak ขับ 4 คิ้วกันศาสตร์ ก็ติดเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าเป็นคิ้วกันศาสตร์จากศูนย์แท้เลยนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเป็นราวหลังคาที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วรองรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลนะคะ ขณะรถจอดนิ่งแบบนี้ แต่ถ้ารถวิ่งรองรับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลกรัมนะคะ ชุด เบ้ารองมือจับนิดใส่เพิ่มเติมให้นะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มคุณลูกค้าเลือก 60-80 นะคะ ข้อฝาถังน้ำมันนี้ใส่ให้เรียบร้อยโช้คอัพด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเด่นๆแบบนี้นะคะของ Profender ค่ะ คือหล่อมากๆเลยนะคะคันนี้ ส่วนไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย Full LED แบบนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ 4x4 นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้จะมีที่ล็อกฝาท้ายรถให้นะคะ กล้องมองหลังให้นะคะ ข้างหลังก็จะมีจุดเซ็นเซอร์ให้คุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ก็ ไฮไลท์หล่อๆ นั่นก็คือจะเป็นยางกับโช้คอัพใส่ปีกนกยก 2 นะคะ ยก 2 หน้า 2 ส่วนคันของรุ่น XLS ที่ให้ชมไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ยกนะคะ เป็นซีรีส์ยางขอบ10เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างแต่แล้วก็ ดุดันต่างกันนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจไม่ว่าอยากจะออกรถ กระบะแคปหรือจะเป็น 4 ประตูแบบนี้อยากจะได้เป็นรุ่นของตัวท็อปหรือตั้งแต่รุ่น XL Plus ก็ได้นะคะ Everest Raptor นี้ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาพร้อมกับจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะ ครั้งนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะว่านี้จะเอารุ่นไหนมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมค่ะ วันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันค่ะ บ๊ายบาย